ปัจจุบันเศรษฐกิจเล่ามีการขยายตัวพอไดบผลดีจากการลงทุนด้านการคุดคนทรัพยากรธรรมศาสตร์เซนเฮอธาุปลาใหม่และการสาัางเคลื่อนไฟฟ้าแต่การลงทุนในภาคอุตสาหกรรมดังกล่าวมนบได้สร้างเวกเหตุงานทำให้กับประชาชนภายในประเทศแ่วท,ที่ควรและเมืออุตสาหกรรมหลักบริ้สรสางเวกเหตุงานทำให้กับประชาชนภายในประเทศ ราชาสนผู้ช้ยแหงงานส่วนใหญ่ของประเทศจึงพากันลังไลออกไปหาเวียกเหตุอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยเป็นจำนวนไายและในแต่ละปีแหงงานเล่าที่อยู่ต่างประเทศก็ได้ส่งเงินกับซัปปโเล่าหลายล,ายล,าลา้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี เซิรงองค์การสากลที่วาด้วยการยกใหายทินทันหรือ IOM ของสาหาประสา,าสารตร์รายงานผลวิจัยในปี2021ว่าในแต่ละปีแห่งงานเล่าที่เอเวียบอยู่ในต่างประเทศโดยสพาประเทศไทยได้ส่งเงินกับซอปลาวอเล่าทางพานระบบที่เป็นทางการและระบบที่บเป็นทางการปีละ316ล้านดอลลาร์สหรัฐ เรื่องการโซงเงินกับซอปปอเล่าของแฮงานเที่ยไซยู่ในต่างประเทศแม่ได้เห็นให้ซีวิตการเป็นอยู่ของครอบครัวเที่ยไซยู่ในซอปปอเล่ามีคุณภาพซีวิตดีขึ้น สำนักข่าว VOA รายงานในวันที่28พฤศจิกาปี 2, 2022ว่าในขณะที่แห้งงานส่วนใหญ่ของซอปป,อปอเล่าผ่ากันลังไหลออกไปหาเวียกเหตุในต่างประเทศพออุตสาหกรรมหลักของซอปป,อปอเล่าแมนบดบสร้างเวียกเหตุงานทําให้กับประซาสนและย่งให้ค่าจ้างกัประซาสนภายในประเทศน่อยเกินไป ข่าวส่วนที่เกี่ยวของกองรัฐบาลเล่าผัดแยงบาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับแรงงานเล่าที่ได้ออกไปหาเวียกเห็ดในต่างประเทศทอทีขวน,นยกตัวอย่างเสินการเซจค่าธรรมเนียมต่างๆที่บรรดาหฮงงานจะต้องดีใจเมื่อเวลาเดินทางเอาไปหาเหเวียกอยู่ในต่างประเทศ เกี่ยวกับเรื่องหฮงงานเล่าทานหนึ่งที่ไปเห็ดเวียกอยู่ที่ห้องงานเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งในนครหลวงบางกอกของประเทศไทยเปิดเผยวา่าในตอนที่ตัวเองเดินทางไปหาเวียกเหียอยู่ในประเทศไทยเป็นครั้งทำเละแมแมนตองเข้ามาเห็ดเวียกแบบผิดกฎหมาย พอในตอนนั้นถ้าจะเข้ามาเฮดเวียกในประเทศไทยแบบถูกต้องตามระเบียบกฎหมายแม่จะต้องเสียค่าเสจ่ายเป็นจำนวนหลายแต่ปัจจุบันตัวเองแม่ได้ขึ้นทะเบียนเฮดเวียกอยู่ในประเทศไทยแบบถูกต้องตามระเบียบกฎหมายแล้ว ัเฮดบัสสปอร์ตมากกับเป็นวัสตรงเทียนโคตไม้ไทยหรือว่าโคตอื่ผมมีวัด M O U เดี๋ยวผมมีบัสสองถ้าสองมาเฮดไล่ได้ยานหนึ่งก่อนเขาจังออกเขาแกเขาจังจังแห่งเฮดบัสเป็นวามาเดียวได้ได้วัด M O U โหลดได้พม่เป็นพวกไล่ M O U โหลดเป็นพวกพวกไปน้ำบริษัทจัดหนักสปอร์ตแดงแต่ใส่ค่าร์ใส่ใจไร้เติบยุ้ยได้มากกับถือเงินมาติดโตมากกับมีหาพัดแล้ะมากกับตรงมาสองห้องเองห้องอนอยู่อีก เฮงงานเล่าคนดังกล่าวเปิดเผยทั้งเหตุผลที่ตัวเองต้องเดินทางเขามาเหตุเวียกในประเทศไทยแบบผิดกฎหมายในขังทําอิดวาตัวนี้หันว่าเป็นจังซี่เนาะถ้าเท้าเหตุ MOU ปึบพาใส่ใจมันสุ้งวันนี้เวลาบริษัทมันส่งเข้ามาปึบนี่มามาในนามบริษัทใดเออสมมติเรางานสร้างคือข่อยีกำหนดมาจากบริษัทมีแต่หมือนละสีลอยสมมติหรือหมือนละหาเราเอีสิจนกลัว MOU เข้าสิเวิร์จะต้องปีหรือสามปีเขาตก ในสมุนว่าข้ามาแบบนี้ปื๊นอข้ามามาเห็ดปื๊ดจ้า,นาหน้ายต้องหาปรับอ่านมาเ้าอยู่กับเจ้หน้ายคนนีๆได้่เขากลับไปขอขึ้น MOU ให้เห้าหัาลอยขึ้นมือเปิดเขาขเรียนส่องเดืยนประมาณแต่วยวทั้นห้าม่ามาแนะนำบริษัทหาลอยก็ห้าลอยญี่หั่นไล้มีขอผูกมัดมตอนหันเขาเด็กปรยากมาก จากขอมูลทีแห่งงานเล่าเราให้ฟังแมนสอดคล้องกับผลวิจัยในปี2 0 0 1ขององค์การสากลที่วาด้วยการยกใหญ่ถิ่นฐานหรือ IOM ของสหประชา,า,าศาสตร์ที่พบว่าคาธรรมเนียมที่แห่งงานเล่าจะต้องดีใจแมนสูงสมควรและการขออนุญาตเฮดเวียกผ่าระบบ m o u ก็มีหลายขั้นตอนเชิงเป็นสาเหตุหลักเหตุให้บรรดาแห่งงานเล่าส่วนใหญ่ต้องลักลอบเข้าไปหาเวียกเเฮดอยู่ในประเทศไทยแบบผิดกฎหมาย เกี่ยวกับค่าใจใจที่บรรดาเฮงงานเล่าจะต้องใจในการไปเฮ็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยแบบถือกฎหมายพนักงานของบริษัจทจัดหาง,งานแห่งหนึ่งเปิดเผยว่าสั่งรวมเบิ่งแล้วอันนั้นถึงจะหมื่นแปดห้ารตรลเขาตัดเดือนประมาณ3,000กับหกเดือนนี่แหล<ป>ะ,<ป>ะได้ได้อยู่ประมาณ12,000สละฮนั่นแล้วมีบ่ได้รวมโอทีบด้รวม,มอีหยัางเงินลบท่านลบหนี้ก็เหลืออยู่นิ่งเหลืออยู่นั่นแหละแต่ว่าแค่นี้หมดประมาณภายในหกเดือนแล้วก็บสิ้น2เข็มแล้วก็ โอ้โตนึงเนอะสปอร์ตตุากาเงินมาจำตความวลาให้เอกาสารไปแล้วถ่าเจ้าบุไปถือว่าเจ้าบุได้คืนปัจจุบันซอปป,อปอเล่ากำลังประเซ้นกับปัญหาเงินขีบบอค่าค้าคลองสีสูงบวกกับค้ายแห้งขันต่ำ1 0 0ล้าน2แสนกีบต่อเดือนบทสามารถคขอบคุมไราใจที่เกิดขึ้นในซอปป,อปอล่าได้ การลังไลออกไปหาเหวียกเหตุอยู่ในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยจึงมีจํานวนเพิ่มหลายขึ้นทั้งจะไปหาเหวียกเหตุในประเทศไทยแบบผิดกฎหมายก็ตามพออยู่ในประเทศไทยได้่าจ้างที่สูงกว่าอยู่ในสปปลา่หลายเถ่าดังทีแห้งงานเลาาทานหนึ่งเดกาวาไปได้ได้มาเทียวเินิมันเท้านี่งกับผู้เหตุได้เพราะว่าข่อยมาสมเียจไปอชีพที่ข่อยเหตุยู่ปุ่นมันนะเดนี้ได้ได้เมื่อมือฮอจ้างก็ได้เจ็มมือแต่เซนิมุบานเท้าคาแห้งวันดี โดยในกลางปี2019สหประชาศาสตร์รายงานวา่าระสาสุลเลวเที่อยไซะรเฮดเวียกอยู่ในประเทศไทยมีประมาณ935,000คน ส่วนธนาคารโลกรายงานว่านับตั้งแต่ปี2 0 2 0ซึสิงเป็นปีทําเอียดที่แห้งานเล่าได้หาผลกระทบจากการระบาดของพยาติโควิดสิพบว่ามีคนเล่าเกียอาัยและเหตดเวียกอยู่ในต่างประเทศส่งเงินกับซอปบอเ่ามีจํานวนหลายกว่า2 32ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็น1 2ของ GDP แลลธนาคานโลกรายงานอีกว่าประษารนเล่าประมาณ8แม่ได้หามเงินจากญาติพี่น้องที่ไปอาศัยและเห็ดเวียกอยู่ในต่างประเทศอยากข้อมูลดังกล่าวเห็นได้ว่าแ้งานเล่าที่ไปอาศัยแล่เห็ดเวียกอยู่ในต่างประเทศแมนเป็นแรงสร้างายรหับและช่วยกระตุ้นเศรษฐกษิจในซาบปปอเล่าเป็นยางดี แต่เมื่อพิจารณาถึงความสะดวกในการเดินทางออกไปหาเวียกเหตุในต่างประเทศภาคส่วนเกี่ยวของของรัฐบาลเล่าผัดยังบำ่ำนวยความสะดวกให้กับเฮงงานเล่าผู้ไปออกเฮ่งานและสางไรหับเขาประเทศเท่าที่ควร